สำหรับนะคะ Day สาม นะคะทุกคนหรือไลฟ์สคริปต์ที่ สาม นะคะก็คือนะคะ Why Online นะคะทำไมเราต้องทำออนไลน์คะทุกคนหลายๆคนเข้ามานานแล้วนะคะระยะหนึ่งนะคะแต่ล้มเลิกไปนะคะอยากจะกลับมาทำใหม่นะคะหรือคนที่เริ่มต้นใหม่เลยยังไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยนะคะปุ้ยอยากจะบอกนะทุกคนว่าหลายๆคนอยากจะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จเหมือนหลายๆคนเหมือนไอดอลหลายๆคนเหมือนคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ววิ่งเล่นอยู่บนวิ่งโลดแล่นอยู่บนออนไลน์นะคะทุกคนถ้าใครทำจริงก็สำเร็จจริงค่ะแต่ถ้าใครทำไม่จริงก็จะรู้สึกว่ามันขายฝันหรือเปล่านะคะบนโลกออนไลน์ไม่มีขายฝันค่ะทุกคนถ้าเราทำอย่างจริงจังนะคะทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะปุ้ยอยากจะมาฝากนะคะทุกคนคะเราจำเป้าหมายหรือความฝันของเราได้ไหมว่าครั้งแรกที่เราก้าวเข้ามาในวงการออนไลน์เพื่ออะไรนะคะทุกวันนี้อย่างที่เรารู้นะคะว่า โควิดนะคะยังแพร่ระบาดไปทั่วทั้งประเทศและทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรายังสามารถนะคะเปิดร้านและขายสินค้าของเราได้นั่นก็คือการอยู่บนโลกออนไลน์นะคะทุกๆแพลตฟอร์มนะคะที่เราถนัดนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Facebook Page ไอ จี นะคะอ่า TikTok นะคะทุกคนหรือนะคะ Clubhouse อะไรก็แล้วแต่ค่ะทุกคนทุกวันนี้โลกออนไลน์ช่วยทำให้เราง่ายขึ้นทุกคนว่าอย่างนั้นไหมคะอ่าถ้าคนเห็นนะคะเห็นว่าสิ่งนี้คือประโยชน์ก็แล้วทำไมเราไม่ทำคะทุกคนในเมื่อคนทำแล้วสำเร็จนะคะเราก็ต้องทำได้นะคะทุกคนมันไม่ได้ยากหรอกแค่เรามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วก็มีคลื่นโทรศัพท์ดีๆนะคะเน็ตดีๆหรือ Wi-Fi ก็ได้ค่ะทุกคนติดตั้ง Wi-Fi ไว้ที่บ้านเลยนะคะทุกคนประหยัดเฉลี่ยวันละแค่สิบบาทเองทุกคนจริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งบ้านด้วยนะคะแต่บางคนก็ใช้ที่ทำงานยังได้เลยจริงนะคะเรื่องนี้เรื่องจริงไม่ได้ลงทุนเยอะเลยค่ะทุกคนลองดูนะคะโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะกับเน็ตนะคะทุกคนหรือ Wi-Fi นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆที่เราเลือกมานะคะเอามาสู่สายตาผู้คนนะคะทุกคนแล้วทำให้คนรู้จักนะคะทุกคนอย่างปุ้ยวันนี้ออกมาพูดได้เพราะทำสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งค่ะทุกคนอย่างน้อยเราก็สร้างตัวตนสำเร็จคนรู้จักเรานะคะทุกคนและถ้าวันหนึ่งเราสำเร็จมีคนตามเรามาล่ะเรามีทีมงานสิ่งนั้นคือพลังทวีนะคะทุกคนก็เหมือนเปิดสาขาเซเว่นนั่นแหละทุกคนนะอ่าก็จะมีหลายสาขานะคะวันหนึ่งนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องว่าเราขายแค่ให้คนเดียวนะคะถ้าเรามีหลายสาขาก็วันหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยสาขาเป็นพันสาขาทุกคนคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าสู่วงการออนไลน์นะคะวันนี้เป็น วันที่หลายๆคนคิดที่จะเริ่มต้นก็เริ่มเถอะนะคะทุกคนไม่มีช้าไม่มีเร็วนะคะถ้าใครยืนหยัดอยู่ได้ในโลกออนไลน์คนนั้นก็สำเร็จค่ะทุกคนนะคะกลับไปคิดกลับไปตึกตองดีๆนะคะว่าเราเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์เพื่ออะไรนะคะทุกคนแล้วก็ลงมือทำใหม่ทุกครั้งที่เรายังอยากสำเร็จในโลกออนไลน์เราก็เริ่มใหม่ได้